สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ วันนี้แปลกๆนะคะ ไม่เห็นเจโบของเรามานะคะ ปกติต้องเห็นมาแล้ว เราก็นั่งเลี้ยงเด็กๆตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ดูมันหิวแล้ว เราเพิ่งพาเด็กไปซื้อกับข้าว แล้วก็ป้อนข้าวเด็กๆนะคะ ป้อนข้าวลูกเจโบด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าเจโบไปไหนนะคะทุกคน ก็มาดูนะคะ ต่างคนต่างมีหน้าที่นะคะ ทุกคนสาวนุ่นก็ช่วยแม่ ให้อาหารควายอยู่นะคะ เราก็จะมาดูวัวของเรากันนะคะ ทุกคนช่างตอนนี้เสียนกก็ ตัดหญ้าอยู่นะคะนาติดกับบ้านนั้นเลยนะคะ อันนี้น่าจะยังไม่ได้ใส่ให้นะ ใส่ให้ยัง โอ้ ดูนะคะเจ้าบัวขาว เราใส่อาหารให้เมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ได้ถ่ายตอนเราใส่อาหารนะคะเพราะว่าไม่มีคน ถือกล้องให้เรานะคะ ทุกคนแล้วเราก็ขี้เกียจไปเอาขาตั้งกล้องมาเนาะ มันดูบัวบานนะคะ นี่นะคะหญ้านี้หลายวันแล้วน่าคาดว่าน่าจะไม่กินนะคะ แต่เราก็ใส่ให้มันหมดเนาะเพราะว่าวันนี้เสียเนกก็ไปตัดหญ้ามาให้ใหม่นะคะ ไปตัดหญ้ามาให้อีกเนาะ ดูนะคะบัวบานนะคะ ดู กินจุกมากเลยทุกคน อันนี้เจ้าบัวของเรานะคะทุกคนหา ดูนะคะ มันเชื่องมากเลย อันนี้เป็นลูกวัวของ แม่ ทองแดงนะคะ แม่ทองแดงอยู่บ้านนั้นเนาะอยู่บ้านเกิดนะคะ เพราะว่าไปให้แม่กับพ่อเลี้ยงนะคะ ทุกคนเกก็ดูอย่างดิบดีนะคะ เกก็ไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรให้นะคะ นั่นก็คนกากข้าวโพดไปไว้ให้อยู่นะคะ ไปคนไปให้ทีละรถนี่ก็คือหนึ่งรถเลยนะคะ ทุกคนก็เป็นวัวของเราเหมือนกันนะคะ ทุกคน เราก็เลยต้องขนไปให้มันนะคะ ถึงคนจะอดอยากก็ตามนะคะวัวอดไม่ได้เด้อ <laughs> ก็อาชีพกิจวัตร ประจำวันของเราก็ไม่มีอะไรนะคะนันตื่นเช้ามาแล้วก็หุงข้าวนะคะล้างขวดนมลูกเนาะ แล้วก็ทำความสะอาดบ้านนะคะ ไปซื้อกับข้าวนะคะ แล้วก็ป้อนข้าวเด็กๆเนาะ มาดูวัวนะคะ ทุกคน ก็มีประมาณนี้นะคะ เราก็อาจจะไม่ได้ไปถ่ายคลิปที่อื่นนะคะ เนื่องจากช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ทุกคนจะออกไปแต่ละทีนี่คือลำบากจังเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าไปนู่นก็มีแต่คนติดโควิด ไปนี่ก็มีแต่คนติดโควิดนะคะ เราก็ไม่ได้ไปถ่ายที่ไหนนะคะ สามช่องก็อยู่วนเวียนกันไปมานะคะ ทุกคน ใส่อาหารให้วัวเจ้ายัง ดูมันไม่ใส่อาหารให้ด้วย เขายังไม่ได้ใส่หัวอาหารให้มันที่ไหน
เห็นไหมไอ้นั่นมันจะกินทอง
ให้จะได้กลิ่นความเป็นนาปรังนะคะใส่ให้มัน โอ้โหมือมินิประหยัดโอ้ยเลยติ
อ๋อคือเอง
เห็นไหมเองไม่ใส่ให้มันมันถึงไม่กินนะ
หอย
ใส่อีก จะไม่ได้ความอรรถรสเป็นหัวอาหารเลย ไอตัวนี้ได้กลิ่นหัวอาหารปุ๊บรีบมาเลย ช่างนกก็ตัดข้าวอยู่นะคะตัดใบข้าว เพราะว่า ตื่นเช้ามาก็หน้าที่ใครหน้าที่มันนะคะเสียเนกก็ไปตัดไปดูนานะคะไปดูนาตัวเองบ้างเนาะ
ไม่เชื่อวะ
นี่นะให้มันกินเนี่ยแต่ก็ปุ๊บไปเลย
มันเห็นแค่เชือกมันก็กลัวแล้วเอง
เอาโยน โยนให้แม่นเหมือนเมื่อวานนะ ขึ้นไป
เฮ้ย ไม่ได้นะ
เฉลี่ยประกับได้ไอ้กระใบนะวัน เฮียนเสิร์ชติ
เดี๋ยวบราวนี่สวยตูด เฮ้ยจะคล้องได้วะ
บอนี่มานี่เร็ว มากินนี่
เวียน
มากินนี่เร็ว
เองเต้นเยอะจบ
เองมากินนี่บราวนี่ไม่ต้องไปยุ่งกับเขามา
คือไปไหนเข้าวะ
โยนเลย เงา ส่งรอบผ่านไปนะครับงานนี้ อันนี้สเปรย์นะคะสเปรย์ฉีดแผลที่ว่ามันแตกนะ ฉีดแล้วมันจะแห้ง วันนี้2-3 รอบได้นะคะรอบที่3ได้
ว่าจะรอบที่สามอ่ะถึงได้
ได้ไหมมา
ไหนวะ มา
ได้ตัวมา
ไอ้ห้วย ไอ้ห้วย
ทำอะไรอีก
ห้วย
เฮ้ยโมเงิน
ห้วย น้ำสปริง
ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ เกือบหมดแล้วนะเนี่ยหนึ่งกระป๋องอะ300แพงมาก
ถึงไหม เราจะไปซื้อวันนี้
อันนี้ฉีดยาถ่ายพยาธิให้มันนะคะ มันก็ จะขี้มาแบบ เร็วๆนะคะ ทุกคน อันนี้รอยานะคะ รอเซเน็กแบกยามา1ซาเล้งนะคะ เราก็จะใส่ยาให้มันกินอีกนะคะ เยโบไปไหนมาวันนี้ อยู่บ้านก็ไม่เห็น มอไซค์ก็อยู่ทุกคันเด้อ ในร้านก็ไม่เห็นนะ ปกติแกจะต้องมาดูวัวแกแล้ว วันนี้หายนะคะ หายยายักษ์หายนะคะวันนี้ ก็ เดี๋ยวเราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ